เกี่ยวข้าวพี่น้องเกี่ยวข้าวครับ เรื่อง10 บาทอยู่นะพี่น้องข้าวพี่น้องข้าวนาปังครับนี่ เขาเอิ้นว่าพันธุ์ในอย่างไหมมั่น ข้าวพันธุ์ในอย่าง
นี่พันนี่ยัง สาวบ่
บ้านเขาเอิ้นอย่าง
เอาเดี๋ยวบอกใครมามันก็ว่าดาวเหลืองซะเนี่ย
อีลาวเหลืองพี่น้องเคยได้ยินไหมครับ มันเป็นข้าวเหนียวมันปะ
ข้าวเหนียว
เป็นข้าวเหนียวพี่น้องไม่รู้ว่ากอขอกออะไรพี่น้อง บ้านผมเรียกว่าอีลาวอีลาวเหลืองครับ
ไม่ไทยเอาบุญพุ่นมันจะค่อยงาม
10 บาทอยู่พี่น้อง10 บาทอยู่ ยังได้10 บาทอยู่ครับ แปลงสุดท้ายครับปีนี้พี่น้องทำนา จอดรถจอดเครื่องอัดฟางมาเกี่ยวข้าวพี่น้อง ข้าวนาปังไปขายก่อนครับ ใส่6 ล้อครับวันนี้ เกี่ยวโดยคูโบต้า70ก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับผม อันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวตัวเองนะครับนี่ เจ้าประจำครับ พอมอนรถเกี่ยว70นาปังนาปี คันนี้แหละพี่น้อง เคยใช้บริการคันไหนก็คันนั้นครับ แต่ก่อนข้าเจ้าจะเรียกว่าข้าวดอพี่น้องแถวบ้านจะเรียกว่าข้าวดอ เกี่ยวเร็วครับ ข้าวดอมันจะได้เกี่ยวเร็วกว่าข้าวนาปีนี่ข้าวนาปีพี่น้อง อันนี้นาที่เรามาลอกนะครับลอกแล้วก็เราทำนาด้วย เจ้าของไม่ทำครับเราลอกนาแล้วก็ทำนาให้ด้วยพี่น้องทำนาด้วยครับ เจ้าของนาไม่ทำแล้วก็แต่งนาปรับนาเป็นแปลงใหญ่ๆให้ครับนี่ ถ้าเราไปเอาหินเอาดินที่ไหนถ้าเขาไม่ทำนาเราก็ทำครับแล้วก็ปรับแต่งนาให้เขาเป็นแปลงใหญ่อันนี้นาปีครับเพิ่ง ออกรวงครับดูพี่น้อง อันนี้ข้าว นาปัง อีลาวแดงบ้างครับ อีลาวเหลืองครับอีลาวเหลือง นาโนนจะใสครับนาโนนนาที่สูง นาที่ต่ำอยู่น้ำแล้วก็ใส่นาปีพี่น้องน้ำขังอย่างนี้ครับนี่ อันนี้ยังมีน้ำอยู่นะครับนี่ อันนี้เราก็ลอกใหม่นะครับนี่เอาหินออกเอาหน้าดินกองไว้เหมือนเดิมครับอันนี้แฮกเตอร์เจ้าคุณปู่เราครับมาทำนี่ มาลอก อันนี้รถแมคโครเราครับมาลอกปีที่แล้วนี่ อันนี้ยังสูงอยู่ ใส่นาปีไม่ได้ครับเพราะว่าแห้งหมดแล้วครับนี่ มันลอดออกครับมันเป็นหิน ต้องใส่หรือข้าวเจ้า ข้าวเจ้ากลางนะครับแถวบ้านเรียกว่านี่แหละพี่น้อง นี่เรามาใส่นาปัง อันนี้เราจะพันครับพันข้าวปลูก แล้วก็จะไปหว่านนาปังกันต่อพี่น้อง เกือบ4 เดือนเลยครับนี่ได้เกี่ยวแล้วครับ อยู่ที่เราใส่ปุ๋ยครับเราเร่งปุ๋ยเร็วก็ได้เกี่ยวเร็วนะครับพี่น้อง มันก็จะแก่ตัวเร็วครับใส่ปุ๋ย หมากปุ๋ยอะไร เร็วอย่างนี้ครับใส่เยอะ ไม่ว่าทำอะไรครับมันขึ้นอยู่กับที่เราใส่ปุ๋ยพี่น้อง หว่านปุ๋ยนี่ หว่านเยอะก็ได้ ผลผลิตเยอะครับ ลงกันอีกพี่น้อง ยังได้10 บาทอยู่พี่น้อง10 บาท10 บาท ยังได้10 บาทอยู่ก็โอเคเลยพี่น้อง เกี่ยวแล้วไปขายเลยครับไม่มีตากข้าวนาปังครับ
เอาไปทำหาพวกมันกันนะ ป้าห้องแป๊บเพียง แต่เดี๋ยวว่าฉัน ชายอยู่ถึงต้องกูญาติป้าพาอยู่
เกี่ยวยาวลงไปเลย ข้าวก็พอได้อยู่พี่น้อง ถือว่าบ่คิดได้ ไม่ว่าพอกินอันเฟรม จะนาปังใส่นาปีนั้นมันสูงเนาะ มันบ่ มันอัวน้ำบ่ เพราะมันกินน้ำฝนเนาะ
อันนี้อัน นาปังนี้
อันนั้นมันไม่ได้กินน้ำฝนเนาะอันนั้นเนาะมันบ่อันนี้มันกินน้ำฝนเนาะ มันบ่ซื่นจังกันหน้าฝนนี่มันบ่ โอ้ไปทางอาลาเลยพี่น้อง นี่เลยพี่น้องนาแปลงใหญ่ได้ข้าวเยอะพี่น้อง2 ไร่กว่าครับแปลงนี้ ไม่เหมือนนาแปลงเล็กนะครับ ดูครับดู โอ้ยังมีน้ำอยู่เลย ยังเป็นตมอยู่เลยครับพี่น้อง
ถ้าปีต่อไป ตาม งาน รถ
10 กว่าบาทพี่น้องวันนี้ ได้ขายข้าว10 บาทนี่ สุดจัดแล้วครับ ชาวนาปีนี้
แม่มันว่าโอ้ยจักสิว่าจังไดก็เลย ไปเฮ็ดงานอยู่เซโรตัสพบว่ามันถูกตัว มันบ่มาปีเด้
จัดพี่น้อง
เอาเพิ่นไปแต่ละ
เอ๊ะ
คนไปนะ
กลับแล้ว
ให้กับมันตรงไปเลย ขอแปลงดีๆนะโอ้ยเอาไปให้เดือนที่2 ไร่เนี่ย2 ไร่กับ3 งาน100เนี่ย ไปเนี่ย2 ไร่3
ปล่อยข้าวอีกหนึ่งรอบพี่น้อง รอบที่3ครับอุ้มที่3 เอา แปลงเล็กๆแปลงนี้ครับ จวดเลยจวดเลย ห้อยห้าใส่รถอยู่ไปขายรถไม่ได้ป่ะ
นะ
เดี๋ยวเขาปลูกนี่ใส่สอบมันพอว่า5 สอบประมาณ ย่ามันเหลือแล้วจะเอาใส่รถสนองเหลือสอบเป็นจะเหลือสอบป่ะ
อ๋อคนเดียวหรอ แค่สามสอบนี่ล่ะ
มา อันนี้จะพันข้าวปลูกพี่น้อง สวยๆหน่อยพันข้าวปลูกเก็บไว้ตุนไว้ก่อนพี่น้อง เผื่อข้าวไม่ออก ตุนข้าวปลูกไว้ก่อน
เนี่ยนะ
มาแล้วพี่น้อง
ภาษา
ถึงแล้ว ถึงลานแล้วพี่น้อง10 บาทถ้วนมันนี่พี่น้อง ตรวจข้าวด้วยพี่น้องอ๋อ
โอ้
ตรวจข้าวครับ
จ้าสวย
ข้าวเราไม่ได้ข้าวน้ำท่วมนะครับพี่น้อง
จ้าสวยเร็ว จ้าสวย
กดแล้วป่ะ
กดแล้ว มาดิ ว้าวจ้าสวย
โน่สีเขียว รถตักพี่น้อง มาถึงลานแล้ว ตรงไหนน้อยทีนี้ โอ้ยฟาร์มก็รับซื้อตัวนี้
Wheels on the bus go round and round round.
เราลังเทพี่น้อง เรียบร้อยครับ
ตึง ลงหรือยัง ลงหรือยัง เขาลงหรือยังลูก
รถพ่วงไปไหนหมดแล้ว รถมารอใส่ข้าวพี่น้อง
โอ้โอ้ขอโทษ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 
ตรวจข้าวด้วยนะครับ มารอบนี้ตรวจข้าวด้วยครับพี่น้อง ตรวจข้าวเพราะว่าข้าวน้ำท่วมเยอะครับ ช่วงนี้